วันนี้วันเด็กแห่งชาตินะคะ
ค่ะ
นำภาพบรรยากาศจากหลายๆพื้นที่เลยในกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติวันนี้มาฝากคุณผู้ชมไปเริ่มกันที่ไฮไลท์ของทุกๆปี
ค่ะ
ทางทำเนียบรัฐบาลค่ะก็จะเปิดให้น้องๆหนูๆเนี่ยได้มาสัมผัสกับโต๊ะของท่านนายกนะคะ
ไปนั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรีเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะไปเริ่มกันที่นี่กันเลยค่ะนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีนะคะได้มอบของที่ระลึกและถ่ายภาพกับเด็กพิการและเด็กด้อยโอกาสเนื่องในวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2568 ที่เก้าอี้ของนายกรัฐมนตรีที่ตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลค่ะ ที่ห้องสีม่วงตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลนางสาวแพทองธารชินวัตรค่ะก็เปิดห้องทำงานเลยให้น้องๆหนูๆเนี่ยได้มานั่ง เก้าอี้ทำงานจริงๆของท่านนายกเลยนะคะซึ่งท่านนายกค่ะก็ได้พบปะกับน้องๆผู้พิการและน้องๆผู้ด้อยโอกาสทั้งเด็กเก่งและมีความสามารถจากทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จำนวน10คนด้วยกันค่ะประกอบไปด้วยน้องภูผามะเปลี่ยนศรีน้องสันสนีดวงบุตรน้องธนวัชชัยนาคส่องแสง น้องนพดลประชุมค่ะน้องฉัตรสุดาพุ่มดอกไม้น้องภัทรานิชใจวัฒน์น้องพิมพาพรกว้านสกุลน้องภากรตีนทองน้องนิธิสาสุขบินซีนะคะและน้องนนทกรท่านำค่ะโดยน้องๆก็ได้นั่งเก้าอี้ทำงานของท่านนายกนะคะและถ่ายภาพเป็นที่ระลึกร่วมกับนายกรัฐมนตรีสำหรับบรรยากาศนั่งเก้าอี้ทำงานของนายกก็เป็นไปอย่างอบอุ่นเลยค่ะ
ซึ่งนายกรัฐมนตรีนะคะก็ได้กล่าวชื่นชมเด็กเก่งเด็กมีความสามารถขอให้น้องๆนะคะได้พัฒนาตนเองต่อไปอย่าหยุดพัฒนาแล้วก็ให้กำลังใจว่าขอให้เด็กและเยาวชนอย่าท้อแท้มีกำลังใจในการดำรงชีวิตดูแลตนเองให้เข้มแข็งมีกำลังใจในทุกๆด้านแล้วก็ยืนยันนะคะว่ารัฐบาลมีนโยบายส่งเสริมให้เด็กเติบโตอย่างมีคุณภาพและอย่างเท่าเทียมด้วยค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะน้อยคนที่จะได้มีโอกาสไปนั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรีนะถือว่าน้องๆโชคดีมากๆเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะ ค่ะ